ในบันทึกการเดินทางของพระถังซัมจั๋งมีการกล่าวถึงดินแดนสยามในยุคโบราณ ในช่วงเวลาที่ท่านมาศึกษาธรรมที่นาลันทาประเทศอินเดีย ราวปีพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หรือเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน ตอนที่ท่านอยู่อินเดีย ท่านได้ถามพ่อค้าวานิชว่า เอ๊ะ นอกจากเส้นทางที่ท่านมาแล้ว ถัดจากนี้ยังมีเมืองที่เจริญรุ่งเรืองอีกหรือไม่ พ่อค้าคนนั้นก็บอกว่า ทางด้านทิศตะวันออกนี้ยังมีอีกหลายเมืองเลยแหละท่าน จากนี้ไปตามฝั่งทะเลผ่านภูเขาและหุบเขา จะพบกับแคว้นชิดหลีซาตาล้อ ที่นี่คืออาณาจักรศรีเกษตรในประเทศพม่าปัจจุบัน ถัดไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตอนปากอ่าวเป็นเมืองของแคว้นเกียมอลังเกีย ที่นี่คือเมืองนครปฐมโบราณและเมืองอู่ทอง ต่อจากนี้ไปทางทิศตะวันออกไม่ไกลกันเรียกว่าแคว้นโตโลโปตี ที่นี่ก็คือแคว้นทวาราวดี มีเมืองสำคัญคือเมืองสีเทพละโว ในช่วงก่อตั้งสำนักเขาสมอคอน ห่างจากนี้อีกไม่นานก็จะเป็นช่วงเวลาที่พระนางจามเทวีขึ้นไปสร้างเมืองหริภุญชัย ต่อไปอีกทางทิศตะวันออกก็จะเป็นแคว้นอีเซียนาโป้ล้อ ที่นี่ก็คืออีสานปุระหรือเจนละ เป็นอาณาจักรโบราณในกัมพูชา และต่อไปอีกจนสุดขอบมหาสมุทรก็คือแคว้นม่ออเจียมปอ นั่นก็คือแคว้นจามป่าหรืออาณาจักรโบราณในเวียดนาม และนี่คือเรื่องราวของแคว้นโบราณในภูมิภาคอุษาคเนย์ในบันทึกของพระถังซัมจั๋ง